นะครับ ตอนนี้ก็คือใครที่มางานวันที่10นะครับ มางานของบริษัทไอรดานะครับ กาแฟส่งไม่ทันนะครับ ทุกคนต้องมาแพ็คกาแฟเองนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ว่า
ไปไหนอีกอ่ะ
ทำไมต้องมาแพ็คกาแฟเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ มีงานนะครับ วันนี้มีงานมี3 ถึง 5,000 กล่อง วันนี้นะครับ3 ถึง 5,000 กล่องนะครับ แล้วก็มีแบบนี้เลยนะครับ
วันนี้พนักงานเยอะมากครับ
<laughs> วันนี้พนักงานเยอะมาก โอ้นะครับ นี่เลยนะครับ ถูกหลักอนามัยด้วยนะครับ นะครับ นะครับ
ประกาศขอแบ่งพนักงานไปที่นู่นห้องนู้น5 คน
โอ้พนักงานนะครับ คุณแม่มาจากไหนครับ
มาจากลำพูนค่ะ เนี่ยมาแพ็คเอาเอง
อะ อ๋อลำพูน
แพ็คเอาเอง
คุณแม่มาจากลำพูน นี่มาแพ็คเอาเลยนะเนี่ย
ค่ะแพ็คเอาเลย
<laughs> โอ้คุณแม่มาจากลำพูนนะครับ
แพ็คเอาเองไม่แพ็คไม่ได้ค่ะ
เนี่ย อันนี้คุณแม่มาจากไหนครับ
จากเชียงใหม่ค่ะ
เชียงใหม่ เชียงใหม่มาแพ็ค
มาแพ็คกาแฟ
อยากได้นี่ต้องมาแพ็คเอาเลยนะ
ค่ะอยากให้
แม่
ไปช่วยห้องโน้น ไปเลยไปที่โน่น5 คนใช่ไหม
มาทีนี้พนักงานเยอะเหลือเกินพนักงานเรานะครับ นี่คือบริษัทนะครับ คือ ซีลถุงกาแฟห่อกาแฟมาแล้วนะครับ ซองทรงเล็กซองชงนะครับ
แพ็คได้แพ็คเอานะคะ
แล้วก็มาแพ็คเอาแบบนี้เลยมาจากเชียงใหม่มาจากใต้นะครับ มาจาก อีสานนะครับ ไม่รู้มาจากไหนบ้างนะวันนี้นะครับ แล้วก็มาแพ็คกาแฟเองแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ standby เครื่องเอาไว้
พอหรือยังพอหรือยัง